เขาคือชายที่ตัวสูงที่สุดในโลก ทำลายสถิติของกินเนสบุ๊ก เขาคือยักษ์ใหญ่แห่งแอฟริกา อวุชวัย ยี่สิบเก้า ปีมีความสูงถึง สองจุดแปดเก้า เมตร ซึ่งสูงกว่าหลังคาบ้านทั่วไปเสียอีก เมื่อไม่กี่ปีก่อน อวุชถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคยักษ์ Gigantism แต่เนื่องจากครอบครัวของเขามีปัญหาทางการเงิน เขาไม่สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลได้หลายปี ด้วยความสูงของเขา อวุชต้องเผชิญกับปัญหามากมายในชีวิต เขาไม่สามารถใส่รองเท้าหรือรองเท้าแตะทั่วไปได้ เพราะเท้าใหญ่เกินไป และความสูงของเขายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เขาชื่นชอบการเล่นฟุตบอลมาก แต่ตอนนี้แม้แต่การเดินในระยะสั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับเขา เขาเคยฝันอยากเป็นคนขับรถ แต่เมื่อได้ลองฝึกขับรถ เขาพบว่าขาของเขายืดไม่ออก และหัวเข่าติดอยู่กับพวงมาลัย ปัจจุบันความกังวลที่ใหญ่ที่สุดของอวุชคือคำแนะนำจากแพทย์ที่บอกว่าเขาจำเป็นต้องผ่าตัดสมองโดยด่วนเพื่อหยุดการเติบโต แต่ระบบประกันสุขภาพของกาน่าไม่ครอบคลุมการผ่าตัดใหญ่แบบนี้ และสามารถให้การรักษาเบื้องต้นเท่านั้น ทุกครั้งที่เขาไปโรงพยาบาล เขาต้องเสียเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งทั้งหมดเป็นเงินที่ยืมมาจากเพื่อนบ้านและคนรู้จัก ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือการได้ผ่าตัดให้เสร็จโดยเร็วที่สุด และได้แต่งงานมีครอบครัว